เอาอะไร โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยจะเอาอะไรวิ่งจะเอาอะไร ฮะ อ้อนเอาอะไร ว่าน เลย โอ้โห ยุคโควิดต้องประหยัดเว้ยสวัสดีครับทุกคนนะเราทำมาม่าต้มมาม่าเองสั่งเกาเหลา นะ <laughs> นะ มันไม่ใช่ประหยัดหรอกคือมันได้อิ่มมากกว่านะได้ปริมาณนะเราก็แค่สั่งเกาเหลาสามสิบสี่สิบบาทแล้วก็มาม่านะฮะก็ถือว่าแบบเนี่ยล้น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 นะฮะจับจ้าบไปเลย เอ๊เป็นไง พร้อมเสิร์ฟ อ่าน่ากินมาก นะฮะทุกคนเป็นไงบ้างครับช่วงนี้นะฮะขอเวลากินก่อนแล้วกันเดี๋ยว vlog เฮียวันนี้ไปไหนเดี๋ยวต้องไปรับหมา นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำคลิปนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบแล้ว มื้อแรก ไทยชีวิตเหมือนยุ่งนะนะกินข้าวก่อน เจอกันครับ
A few moments later.
ออกมารับหมาครับผม เติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง ร้อนนะวันนี้ร้อนมากเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็นะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เติมน้ำมันกำลังขับรถไปรับหมานะฮะก็ ตอนนี้ เป็นช่วงบ่ายคืออยากจะคุยกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยตอนเนี้ย GUNPLA เหมือนแบบเดือนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรออกเลยแต่คือ อยากที่จะไล่เก็บพวก เอช จี ว่ะนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงเพราะว่าตัว เอช จี เนี่ยมันก็มีเนี่ยคือแบบมันเหมือนมันออกมาเยอะอะบางตัวก็ดีบางตัวก็แบบมันเหมือนกับแบบ สวยนะบางทีตัวมันก็ใหญ่เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย น่าเก็บบางตัวเดี๋ยวเฮียจะไปลองไล่ดูไอ้พวกบาบาทอสอะบาบาทอสมันมีหลายแบบเลยนะครับผมแล้วก็ จำจำไม่รู้จำไม่ได้อะว่ามันมีกี่แบบแต่คือว่าเฮียเคยเห็นว่ามันมีเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวไปลองดูดีกว่านะเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าแล้วกันหรือว่าคลิปไหนเดี๋ยวไปไปเมกะสะพานเหล็กเมกะพลาผ้าพาซ่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปหาตามล่าหาบาบาทอสแบบ เอช จี ให้ครบเลยดีกว่าไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือเปล่านะอ่ะแต่ตอนนี้ก็ ไล่ไล่เก็บอะไร บางส่วนไป แล้วก็จะมีไอ้นี่อีกบาบาทอสที่เป็นแบบ อาร์ อี อ่ะที่เป็นพวกอ่า หนึ่งต่อร้อยอ่ะแต่ไม่ใช่ Master Grade เป็น อาร์ อี หรือว่าเป็นหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าหนึ่งต่อร้อยนะฮะหนึ่งต่อร้อยบางทีก็ไม่ใช่ อาร์ อี นะมันมีมีบาบาทอสเนี่ยลายน่าจะเยอะหรือว่าเขาเอามาทำ เอช จี กับอ่าหนึ่งต่อร้อยเนี่ยเยอะนะก็เป็นว่าเดี๋ยวไปลองหาดูแล้วกันนะจ๊ะตอนนี้เฮียเริ่มเริ่มเริ่มที่อยากจะสะสมบาบาทอสแหละนะฮะมีใครมีความคิดเห็นว่าไงบอกได้เลยนะครับผมว่าตัวไหนน่าเก็บนะจ๊ะนะอ่ะเดี๋ยวขอขับรถก่อนไปรับเจ้าร่ำรวยกลับบ้านนะครับผมก็เอาไปฝากไว้หนึ่งคืนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าคลิป ไปดูกันดีกว่าว่าบาบาทอสตัวไหนใครมีตัวไหนแนะนำน่าเก็บนะบอกเฮียหน่อยนะจ๊ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรออกเลยนะฮะขอขับรถแป๊บนึง นี่ตัวเล็กนิดเดียวเอง นี่หมาหรือแกะหรือแพะเนี่ยฮะ ฮะ น่ารักมากเลย ไปเรื่อยๆไป ไปลูกไป ไป ไป นี่มา ไปขึ้นมาเออ ไปรับกลับมาแล้ว เอ ร่ำรวยกลับบ้านแล้วนะ ร่ำรวยบอกอยู่อยู่ที่นี่ดีกว่าอยู่ที่บ้านอีกมีที่วิ่งเล่นใช่ปะ ใช่รวย เออไปกลับบ้านกัน
Eventually.
กลับมาแล้ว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 กลับมาที่ออฟฟิศนะฮะกลับมาทำงานต่อนะจ๊ะแต่วันนี้น่าจะนี่ดีกว่านี่ ไอตัวนี้นะเฮีย ได้มาหลายวันแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คือทุกคนเห็นป่ะที่มันเอ่อฉากที่มันเป็นฉากไว้ถ่ายรูปGUNPLAดำๆอ่ะนั่นแหละอันนี้เฮียก็สั่งไปนะครับผมคือสั่งมาไหนจากจากต่างประเทศจริงๆแล้วมันมีนะ เอ่อที่เขาขายกันอยู่อ่ะแต่ปรากฏว่าเฮียติดต่อซื้อเข้าไปแต่ปรากฏว่าเขาแบบ ให้เฮียไปสั่งใน Lazada ปรากฏว่าไปเจอของเอ่อที่มันเหมือนกันอ่ะแล้วมันราคามันก็ไม่รู้มันมันมันถูกกว่าแต่เฮียไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาเฮียอยากจะอุดหนุนคนไทยแต่ปรากฏว่าเขา ทิ้งขว้างอ่ะคือแบบให้ไปสั่งที่ Lazada แต่ปรากฏว่าเราก็ ถ้าถ้าเป็นเฮียนะถ้าเฮียทำธุรกิจแบบนี้นะบอกได้เลย ไม่รอด นะฮะก็ไม่ได้ว่าใครนะแต่คือว่า ถ้าเกิดแบบอยากจะได้ลูกค้ามันก็ต้องแบบ ตั้งใจขายอะอะไรประมาณนี้แต่ก็เราไม่ได้ว่าใครเราแค่บอกว่าพูดเฉยๆว่า ถ้าเป็นลูกน้องเฮียเฮียไล่ออกแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะอ้าวไม่เป็นไรเรามาดูกันดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอันเนี้ยนะฮะก็สักประมาณดูคลิปหน้าแล้วกันแต่คือว่าเดี๋ยวขอถ่ายคลิปนี้รีวิวเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ โดยเฉพาะเลยแล้วกันแล้วค่อยมาว่ากันแล้วเดี๋ยวขอไปถ่ายคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะจ๊ะไป
A few moments later.
อ่ะ เมื่อกี้นี้ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับผมแต่คือว่าแกะออกมาแล้วนี่มันเป็นผ้าอย่างนี้ไว้ทุกคนมันเป็นผ้ากำมะหยี่แบบนี้ นะฮะ อะไรประมาณนี้นี่ให้ดูคร่าวๆแต่คือว่าถ้าเกิดใครดูละเอียดนะไปดูที่ คลิปอีกอันหนึ่งที่เฮียรีวิวไอ้ไอ้แผ่นอย่างเงี้ย นะฮะอีกทีถึงเนี่ยให้ดูคร่าวๆนี่ นี่ เนี่ยมันจะดำเลยเห็นปะ มันจะดำเลย ดำสนิทแบบนี้เลยเป็นไงใช้ได้นะก่อนหน้านี้เฮียใช้เป็นแบบ กระดาษกระดาษกระดาษธรรมดาเห็นปะมันจะสะท้อนเห็นปะมันจะสะท้อน ปึ๊บ แบบนี้ มันก็ดำขึ้นนะ ใช้ได้ใช้ได้เอาเป็นว่า ก็เดี๋ยวไปติดตั้งแล้วก็คือเดี๋ยวทำรีวิวให้ดูอีกทีไปดูคลิปรีวิว ใน คลิปต่อไปแล้วกันนะฮะโอ้โหของรกมากนะฮะไปนี้ไปก่อนแล้วครับผมคลิป Vlog Diary วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมขออนุญาต ตัดคลิปให้ทุกคนได้ดูช่วงนี้เฮียจะทำคลิป Diary ให้ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ชอบหรือเปล่าก็ เอามาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ที่พูดไปเมื่อกี้นี้ในเรื่องของ กันดั้มบาบาทอสพวก หนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อร้อยเอ่อ เอช จี อะไรเงี้ยเดี๋ยวเฮียจะไปหา บาบาทอสอีก อย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายวันนี้ ไม่มีอะไรมากสวัสดีจ้ะ